สวัสดีครับผมจ่าสิบตรีจักรกฤษประจนนะครับผม ปัจจุบันเป็นพนักงานสถาบันการเงินนะครับผม ช่วงม.ต้นผมไม่ค่อยเข้าเรียนครับผมชอบโดดเรียนไปเล่นเกมเงี้ยครับติดศูนย์รอมศนี่เกือบ20ตัวครับ ก็ต้องไปคอยแก้เงี้ยเกือบจะไม่จบม.3 เงี้ยครับ เกรดเฉลี่ยยังไม่ถึง2ตอนเรียนม.ต้นนะครับพ่อก็อยากให้เรียนต่อให้จบม.6 ครับก็เลย ให้มาเรียนที่สวงวิทยาคม มาอยู่นี่ผมก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังติดเกมติดอะไรเหมือนเดิมครับก็ไม่ค่อยเข้าเรียน จนกระทั่งมีปัญหาอีกรอบหนึ่งก็คือผมมีลูกครับผมในระหว่างเรียนครับตอนนั้นเป็นช่วงม.4 ครับประมาณเทอม2ไม่กล้ามาโรงเรียนเลยครับ ก็อายเพื่อน อายคนอื่นอายคุณครูเงี้ยครับก็ไม่กล้ามาโรงเรียน ตอนนั้นหยุดเรียนไปอาทิตย์หนึ่ง ครูก็เลยไปตาม ที่บ้านนะครับ ให้มาอยู่กับคุณครูที่โรงเรียนกินนอนด้วยกันเนี่ยครับ ก็ด้วยความที่ว่าครูสมปองสอนวิชาคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วผมก็ ชอบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่ด้วยก็ส่วนใหญ่ก็ ที่ชอบคอมก็นี่แหละครับเล่นเกมเงี้ยครับอยากเล่นเกม แต่ว่าพอมาอยู่ที่โรงเรียนนะครับก็ได้มาเจอรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนพระราชทานนะครับพี่แอด แกก็เก่งนะครับแกเก่งด้านพวกการ์ตูนแอนิเมชันนะครับผมก็ อยากทำให้ได้เหมือนอย่างพี่แกครับลองพยายามอยู่พักหนึ่งครับแต่หัวผมไม่ได้ครับ หัวศิลปะไม่มี ก็เลยล้มเลิกไป แต่ว่าตอนนั้นก็มีโครงการประกวดหนังสั้นนะครับของสบทมาพอดีก็เลยได้ลอง ทำดูเงี้ยครับเท่าที่มีครับก็ถ่ายตามมีตามเกิดเงี้ยตัดต่อส่งไป ปรากฏว่าผ่านเข้ารอบเงี้ยครับก็ได้เข้าไปอบรมที่มหาวิทยาลัยรังสิต นะครับผมก็ได้ไปเวิร์กช็อปก็เป็นครั้งแรกไงครับได้ลอง เครื่องมือแพงๆแล้วก็แอบสั่นนิดนึงนะครับ <laughs> แอบสั่นนิดนึงครับเพราะว่าของก็ราคาแพงว่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้ไปเจอลาดาครับผลงานก็ได้รางวัลที่2ในระดับประเทศก็รู้สึก ตกใจเหมือนกันนะครับก็ไม่คิดว่า ตัวเองจะทำได้ ก็หลังจากนั้นมาก็ คิดว่าจับทางได้ถูกแล้วครับก็เดินสายทางการทำภาพยนตร์สั้นทำหนังสั้นเข้าร่วมประกวดเนี่ยครับในเวทีต่างๆก็ได้พัฒนาทักษะฝีมือครับผมก็ได้ช่วยคุณครูนะครับก็รับใช้ชุมชนก็พวกถ่ายรูปถ่ายวิดีโองานต่างๆเนี่ยครับ พวกประกวดอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เรามีรายได้ระหว่างเรียนจากนั้นมาก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ไปไปมาๆผมก็ มีแนวคิดที่อยากจะเรียนต่อจากที่แรกผมอยากจะเรียน ผมแค่อยากจะเรียนต่อให้จบแค่ม.6 เนี่ยครับ แล้วก็ อยู่บ้านเราเนี่ยครับแต่แนวคิดนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับหลังจากได้มาเจอครูสมปองแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยครับ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่า เด็ก บ้านนอก คนหนึ่งอย่างผมเด็กที่ มีประวัติที่ไม่ดีเงี้ยครับเคยผิดพลาด มาไม่คิดว่า ผมจะ ขยับพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับผม แต่จะไม่มีวันนี้ได้ครับผมถ้าไม่มีครูสมปองครับครูสมปองเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองเลยครับผม เพราะว่าการที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย มันสอนทักษะชีวิตเราได้หลายอย่างเนี่ยครับ ก็เรื่องทั้งเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยครับ นะครับการเป็นผู้นำเนี่ยครับเรา กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยครับเป็นผู้นำ ในการผลิตสื่อนะครับผมเป็นวิทยากร นะครับ คอยสอนน้องๆรุ่นต่อไปต่อ เนี่ยครับ จนเรียนจบในระดับ ปริญญาตรีนะครับผมก็ได้ ทำงานนะครับ ผมยังจำคำที่ครูเคยบอก ครูก็ได้ให้แนวคิดผมมานะครับผมก็ผมยังจำได้ดีเลยครับผม ขอแค่เองเรียนจบออกไป เป็นคนดีของสังคม หาทำงานเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ แค่นี้ครูก็มีความสุขแล้ว นะครับเป็นคำพูดที่ผมจำไม่เคยลืมครับผมจำขึ้นใจมาโดยตลอดนะครับผม รักและคิดถึงคุณครู นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับครูขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้น้องๆรุ่นต่อๆไป นะครับ ขอบคุณครับ